ช่วงนี้แม่ปูบ่ค่อยได้อัพคลิปลงนะคะ เพราะว่าบ่สำบาย ไข้หวัดใหญ่กัน หลังจากที่เด็กน้อยพากันเป็นกันหมดเฮือนล่ะ ก็มาถึงคิวแม่ แม่ก็เป็นหนัก นอนซมเลย นอนซม ลุกบ่ได้เลยค่ะ เจ็บคิง เจ็บปวดเนื้อปวดตัวไปหมดเลยอะ ปวดหัว
มาม่า
ปวดกระดูก ปวดโตเหมือนโตสิระเบิดออกเลยอะค่ะ
แกป๊าป๊า
จ้ะ ก็เลยบ่ได้อัพคลิปลูก บ่ได้เฮ็ดหยังเลยค่ะ บ่มีแฮง บ่มีแฮงว่าแต่ตอนไป มื้อนี้ก็แม่ปูก็สิได้หยุดโรงเรียนส่วนตัวเจ้าของอีกจักมื้อหนึ่ง เพราะว่ากำลังบ่ทันได้ฟื้นกลับคืนมา การ ขออภัยแฟนคลับนะคะ ที่บ่ได้ลงคลิป บ่ได้หยังให้ เดี๋ยวให้แม่ปูไข้ขึ้นดีขึ้นแล้ว เดี๋ยวแม่ปูสิทยอยลงคลิปให้นะคะ ช่วงนี้ก็ ช่วงที่แม่ปูบ่สำบาย ตั้งแต่วันที่หนักๆ เลย ตั้งแต่วันศุกร์ เสาร์ อาทิตย์เนี่ย ก็เด็กน้อยอยู่นำพ่อเขาก่อน เพราะว่าแม่ปูเบิ่งบ่ไหว เอาบ่ไหว หลายคนเบิ่งบ่ไหว อะไรลูก มันปั๊บจะเบ่งขี้เลยนะ อยู่ เดี๋ยวจักหน่อย อันนี้ปุ๊บปั๊บกินอาหารเช้าเรียบร้อยแล้ว แม่ปูก็จะได้ไปส่ง ย่างไปส่ง ค่อยๆ ย่างอะค่ะ หิมะแฮ่งตก ครับ รักแม่ไหมลูก
อ้าว
โอ้ บ่มีไข้ละแม่ บ่มีไข้ละ มีแต่เมื่อยเพลียแฮงซื่อ มีแต่ฟื้นกำลังขึ้นตอนนี้ค่ะ ไหนสิ ไหนสิ อ่ะ ปิดก่อน ปิดให้แม่ก่อน